เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงเคยได้รับข่าวสารมาตั้งแต่เด็กๆ เช่นเดียวกับผมว่า เมืองไทยนั้นเป็นเมืองเกษตรกรรม ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร สมัยผมเรียนชั้นประถม ก็มีตัวเลขว่าคนไทยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกร จนถึงขนาดมีสมญาว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ และต่อมาพอผมเข้ามหาวิทยาลัย สัดส่วนของผู้ที่เป็นเกษตรกรในประเทศนี้ก็ลดลงไป เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็คิดกันว่าคนไทยนั้นน่ะมีพื้นฐานการเกษตรมานาน ย่อมมีความรู้ความสามารถทางด้านการเกษตรอย่างแน่นอน ที่จริงผมก็เคยเชื่อผิดๆแบบนั้น มาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ความเชื่อฉะนั้นผมเพิ่งรู้ว่าเป็นความเชื่อที่ผิด คนไทยทำการเกษตรแทบไม่เป็น ความรู้ต่างๆก็ไม่ได้มีการพัฒนา กลับตรงกันข้าม หลายเรื่องถอยหลังลงไปมาก ยกตัวอย่างเช่น ข้าวขาวดอกมะลิ ที่ชาวบ้านเรียกว่าข้าวหอมมะลินั้น มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประเทศไทยก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ข้าวขาวดอกมะลิของไทยนั้น มีกลิ่นหอม มีรสชาติน่ารับประทาน มีความนุ่มนวล ไม่กระด้างเหมือนข้าวญี่ปุ่น ไม่น่ารับประทานแบบเดียวกับข้าวอินเดีย แต่ว่าข้าวไทยเหนือกว่ามาก ท่านทราบไหมครับ ปัจจุบันนี้ผู้ที่ชนะเลิศคุณภาพข้าวขาวดอกมะลิของโลกไม่ใช่ไทยครับ คือประเทศกัมพูชา ทั้งนั้นที่เราเป็นคนพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา แต่ก็รักษาอันดับชนะเลิศไว้ไม่ได้ ศูนย์กลางการรวบรวมพันธุ์ข้าวของโลก ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เราเคยเชื่อกันว่าคนไทยปลูกข้าวมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว ต้องมีความรู้มีความสามารถ แต่ทราบไหมครับว่าปริมาณการผลิตข้าวต่อไร่ของไทยนั้นต่ำกว่าหลายๆประเทศ เวียดนามสามารถผลิตข้าวได้เฉลี่ยไร่ละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโล ประเทศจีน สามารถพัฒนาการผลิตข้าว ได้ถึงไร่ละ สองพัน กิโล ถึงแม้ว่าข้าวจีนข้าวเวียดนาม ในขณะนี้ยังมีคุณภาพต่ำกว่าของไทยบ้าง แต่ราคาถูกกว่ามาก ดังนั้นหลายๆประเทศที่เขายากจน เขาไม่ได้แคร์ถึงคุณภาพที่เหนือกว่าเล็กๆน้อยๆหรอก เขาดูที่ราคา ตลาดข้าวของไทยก็สูญเสียลงไปมากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีรัฐบาลชั่ว สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีการทุจริตโครงการจำนำข้าว ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพข้าวของไทยนั้นถอยหลังทันที เพราะว่ามันประกาศว่า รับซื้อทุกเมล็ดทุกสายพันธุ์ในราคา เม็ดละ หมื่นห้าพัน เมื่อรับซื้อทุกเมล็ดทุกสายพันธุ์ การที่จะมุ่งพัฒนาคุณภาพของข้าวโดยเกษตรกรนั้นย่อมถูกละเลยไปแล้ว เพราะต้องปลูกข้าวให้ได้มากที่สุดคุณภาพให้ต่ำที่สุดและเร็วที่สุดจะได้เอามาแลกเงินที่มันหลอกเอาไว้ ในที่สุด ก็มีการร้องเรียนกัน มีการด่าทอกัน ชาวนาฆ่าตัวตายเพราะหลงเชื่อ นางกาลกินี และในที่สุดรัฐบาลมันก็ไม่มีเงินที่จะมาแลกกับใบประทวนที่ชาวนาได้มาจากโรงสี ท่านก็คงจำได้ กรณีไอ้กิติรัตน์ ณ ระนอง วิ่งหนีชาวนาหูตู่ผางตก เพราะว่ามันไม่สามารถตอบคำถามได้ เนื่องจากโครงการนั้นตั้งขึ้นมาเพื่อการฉ้อราษฎร์บังหลวงโดยเฉพาะ ดังนั้นเมื่อคุณภาพข้าวของไทยเนี่ยต่ำมาก ก็ไม่สามารถขายได้จนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านคงเคยได้ยิน ข้าวเน่าของไอ้อ้วนแล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ผลจากการฉ้อราษฎร์บังหลวงในโครงการรับจำนำข้าว ปีนี้ เวียดนามมีผลผลิตข้าวมากขึ้น สามารถส่งออกได้มาก พร้อมกันนั้นอินเดียซึ่งเคยมีมาตรการในการควบคุมการส่งออกข้าว ในปีนี้เขาลดมาตรการนั้นลงไป ดังนั้นตลาดข้าวของโลกเนี่ย ก็จะมี อุปทานเนี่ยมากมายทะลักเข้ามา และข้าวไทยที่คุณภาพต่ำจะไปเหลือได้อย่างไรครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ข้าวหรอกครับ เรื่องการเกษตรทั้งหลายเนี่ย ของไทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะต่ำ ทั้งการประมงก็เช่นกัน การเลี้ยงปลา ในกระชังของไทยทำมาหลายสิบปีเต็มทีแล้ว แต่จีนไปไกลกว่านั้นอีก จีน เลี้ยงปลาในเรือ ระหว่างที่เพาะพันธุ์ปลาในเรือเขานั่นน่ะ เขาก็แล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถึงตลาดก็จับปลาส่งพอดี ลักษณะแบบนี้แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาทางด้านเกษตรกรรมของไทยเนี่ยเลวลงทุกวันทุกวัน ส่วนใหญ่ก็เพราะความฉ้อฉลจากนักการเมืองนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมีที่ที่เกษตรกรเนี่ยถือครองอยู่เป็นจำนวนมาก ถึงแม้จะขายให้นายทุนไปมากมายแล้วก็ตาม ดังนั้นการพัฒนาประเทศที่นำไปสู่ความยั่งยืน จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรเนี่ย มันขาดได้ ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นอกจากอาหาร อาหารนั่นแหละขาดไม่ได้ เราขาด iPad iPhone เราอยู่ได้ เราขาดรถยนต์ บี วาย ดี เราก็อยู่ได้ แต่เราขาดอาหารเราตาย บรรพบุรุษของไทยพัฒนาประเทศมาถูกหนถูกทางแล้ว เพียงแต่ว่ารุ่นหลังเนี่ยเรามีข้อวิบัติร้ายแรงที่สุดก็คือเรามีนักการเมือง ซึ่งได้มาจากระบอบการเลือกตั้ง โดยคนโง่ก็ไปเลือกคนชั่วมาเป็นรัฐบาล พื้นฐานการเกษตร คือสิ่งสำคัญและความเป็นจริง เงินทองของมายา ข้าวปลาสิของจริง ดังนั้นไม่ว่าจะพัฒนาเทคโนโลยีในด้านใด จะละทิ้งการเกษตรไปไม่ได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมมีโอกาสไปทำการวิจัย หมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่า ซึ่งแกนจัดตั้งก็คือบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ เป็นการพัฒนาพื้นดินที่ไม่สามารถปลูกพืชอะไรได้เป็นผลดี เพราะเป็นดินเค็มที่ตำบลหนองว่า แปดริ้ว ดังนั้นเมื่อมันเป็นดินเค็มเนี่ยก็ไม่เป็นที่ปรารถนาของเกษตรกรทั้งหลาย ก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่าจำนวนมาก การพัฒนาพื้นที่นี้ใช้เทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็คือการแก้ไขปัญหาดินเค็ม ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้ที่ทำการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ขึ้น และได้นำไปใช้ที่หนองว่ามีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาครัฐก็คือพื้นที่จังหวัด ก็มีการจัดสรรพื้นที่จำนวนแปลงละ ยี่สิบห้า ไร่ ภาคเอกชนก็มีสองเจ้าใหญ่ๆที่สำคัญ ก็คือธนาคารกรุงเทพ เป็นที่ที่เป็นผู้ที่ช่วยให้คำปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการเงิน ส่วนบริษัท ซี พี เป็นผู้ที่รับซื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็ให้การปรึกษาในด้านเทคโนโลยีการแก้ไขปัญหาของเกษตรกร มีการรับสมัครเกษตรกรเข้าไปอยู่ในพื้นที่นี้ ซึ่งรุ่นแรกๆนั้นน่ะก็ไม่ได้มีใครสนใจมากมาย ดังนั้นคนที่มาอยู่เนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรที่ไม่มีที่ดิน ปรากฏว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้อง ประกอบกับการให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด ตามหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็คือว่ามีพื้นที่ทุกแปลงนั้นจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นการสร้างอาคารสถานที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นการทำการเกษตรชนิดที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง เป็นการทำการเกษตรชนิดที่สอง และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นการขุดบ่อเพื่อสำรองน้ำ ดังนั้นเมื่อการเกษตรชนิดที่หนึ่งในช่วงเวลานั้นราคามันตก หรือว่ามีปัญหาการแห้งแล้งไม่ได้รับผลผลิตเท่าที่ควร ยังมีการเกษตรชนิดที่สองมาเป็นเครื่องรับปัจจัยเสี่ยง โอกาสที่จะสิ้นเนื้อประดาตัวก็แทบไม่มี เพราะว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน จากเทคโนโลยีที่นำไปให้นั้น ทุกอย่างมีมาตรฐานที่ทันสมัย มีการนำพลังงานหมุนเวียนมาใช้ มีการเลี้ยงสัตว์ มีการปลูกพืชตามหลักการ ผมได้ไปดูที่ฟาร์มหมูในหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่านี้ เขาเลี้ยงหมูแล้วก็ปลูกมะม่วง ในฟาร์มหมูนั้นน่ะมีการควบคุม ไม่ใช่ฟาร์มเปิดเป็นฟาร์มปิด ผู้ที่เข้าไปจะต้องเปลี่ยนใส่เสื้อกาว เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคไปติดกับหมู และต้องเดินผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เป็นการรักษาความปลอดภัยให้หมูนั้นมีการเติบโตตามที่ควรจะเป็น ได้รับอาหารสมบูรณ์ตามที่ควรจะได้ เขาก็มีการจัดฟาร์มหมูเป็นสัดส่วนกัน บ้างก็เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ ในเรื่องการปลูกผลผลิตทางการเกษตรก็เช่นกัน ก็จัดเป็นหมวดเป็นหมู่ ผมได้มีโอกาสไปทำวิจัยอีกเรื่องหนึ่งที่ขอนแก่น ในเรื่องไก่สามโล เป็นการพัฒนาพันธุ์ไก่ขึ้นมา โดยมหาลัยสาม มหาลัยขอนแก่น มีลักษณะสารพิษมันต่ำกว่าไก่ปกติ สามประเภท ก็คือคอเลสเตอรอลต่ำ ยูริกต่ำ และ ไขมันต่ำ ไก่สามโลจึงเป็นไก่เพื่อสุขภาพ ในฟาร์มไก่สามโลนั้นน่ะ พวกชาวบ้านก็รับพันธุ์ไก่ไปจากมหาลัยขอนแก่น ไปทำการเลี้ยง เพราะว่าไก่ประเภทนี้มีลักษณะพิเศษ เป็นที่ตลาดต้องการของตลาดเป็นจำนวนมาก ผลิตไม่ทัน ผมก็มีโอกาสไปดูฟาร์มไก่ของชาวบ้าน เขาก็แยกฟาร์มไก่เป็นฟาร์มฟาร์มไป บางบ้านเขาก็มีหมูด้วย แต่เขาไม่เลี้ยงปนกัน เพราะว่าไก่กับหมูเนี่ยมันคนละพันธุ์กัน ดังนั้น การดูแลรักษาก็จะต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ไม่มาปะปนกัน ส่วนของเสีย พวกอุจจาระปัสสาวะในฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะ ในหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองหว้า เขานำไปรวมกัน พัฒนาเป็นพลังงานทางเลือก ก็คือเอาขี้หมู ต่อท่อไหลมารวมกันที่บ่อกลาง แล้วก็ทำการหมักให้เกิดแก๊สชีวภาพ แก๊สชีวภาพเนี่ยมีลักษณะก็เหมือนเตาเหมือนแก๊สที่เราใช้ตามครัวเรือนทั้งหลาย เขาก็ต่อท่อไป แล้วก็ใช้ในการหุงต้ม หรือแม้แต่ใช้ในเครื่องปั่นไฟก็ได้ ดังนั้นการดำเนินการต่างๆ ก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ที่ผมเล่ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไก่ เรื่องหมู เรื่องการทำการเกษตรต่างๆเหล่านี้ เพื่อชี้ให้เห็นว่า ตามธรรมชาติของโลกนั้น ทุกสิ่งเนี่ยมันต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเดียวกัน มนุษย์ก็จะเสวนากับมนุษย์ด้วยกัน เข้าสังคมร่วมกัน มนุษย์คงจะไม่ไปคลุกคลี นอนกับหมากินกับหมี มนุษย์อยู่ร่วมกัน ยกเว้นมนุษย์บางคนที่หลงอยู่ในป่า แล้วก็ถูกสัตว์ไปเลี้ยงกิริยาท่าทางก็เหมือนสัตว์ อย่างกรณีที่มีการค้นพบในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วว่าไอ้มนุษย์คนนั้นน่ะ พฤติกรรมกิริยาต่างๆก็เหมือนกับสัตว์ เพราะเขาเลียนแบบสัตว์ เขาไม่เคยเจอมนุษย์มาก่อน มนุษย์ก็อยู่ร่วมกัน ไก่ก็อยู่ร่วมกันเป็นเล้า หมูก็อยู่ร่วมกันในเล้าหมู วัวควายก็อยู่ในฟาร์มวัวความควาย ต่างคนต่างอยู่กลุ่มเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็น สัตว์ประเภทเดียวกัน มนุษย์ ในกลุ่มหนึ่งก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากท่านติดตามข่าวทางหนังสือพิมพ์ ก็จะเห็นอย่างเช่นกรณีเด็กนักเรียนนักเลงในมทรราชมงคล ที่มันไล่กระทืบไล่ซ้อมผู้ปกครอง ที่เขาต้องการจะย้ายลูกของเขาออกจากสถาบันแห่งนั้น เพราะมันเป็นเหมือนลังโจร มันก็ไปไล่ทุบเขาไล่เหยียบเขาในมหาวิทยาลัย พวกนี้ก็อยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆ ท่านจะเห็นพรรคไอตี ที่สมาชิกของมันมีแต่คนอัปรี คนชั่วช้า คนสารเลว ทำทุกอย่างเพื่อทำลายวัฒนธรรมไทย ทำลายรากฐานความดีงามของไทย คนเหล่านี้มันอยู่รวมกัน เพราะว่ามันเป็นคนประเภทเดียวกัน พวกกุ้ยก็อยู่กับกุ้ย ส่วนผู้ที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน เช่นนักฟุตบอล เขาก็เกาะรวมกันเป็นทีมฟุตบอล ในทุกโรงเรียนก็จะมีเด็กนักเรียนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล ชื่นชอบกีฬาปิงปอง และก็กีฬาประเภทอื่น ก็แล้วแต่จะเลือก เขาก็จะคบหาสมาคมกัน ส่วนผู้ปฏิบัติธรรม เขาก็คบหากันอยู่ในกลุ่ม ก็จะรู้จักกัน ผมนำภาพนี้มาให้ดู แสดงเห็นการรวมกลุ่มกันของผู้ที่ไปปฏิบัติสมาธิกรรมฐาน เรียกว่าสมถะ แต่การปฏิบัติธรรมนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าจะต้องใส่ชุดขาวนะครับ ผู้ที่ทำบุญไม่ต้องมีเครื่องแบบ ไม่ต้องตัดเครื่องแบบ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษ ไม่ต้องถือน้ำเต้า ไม่ต้องทำท่าทำทางบ้าๆบอๆ ก็ทำตัวเหมือนคนปกตินั่นแหละ เพราะว่า กุศลจิตมันเกิดในจิตใจ มันไม่ได้เกิดที่ร่างกาย การแต่งชุดขาวไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นที่กลุ่มนั้น เขาแต่งชุดขาวกันไปหมด คนที่เข้าร่วมกลุ่มก็ไม่อยากจะด่างหรือแตกต่างจากเขา ก็แต่งกายชุดขาว หลายคนก็เลยรู้สึกคิดผิดว่า ถ้าไปปฏิบัติธรรมต้องแต่งชุดขาว ซึ่งมันไม่ใช่ ผู้ที่เป็นนักการเมืองที่ดี ผมยกตัวอย่างกรณีของท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เป็นปูชนียบุคคลที่เสียสละ ทั้งเลือดเนื้อทั้งชีวิต ให้กับประเทศชาติมาตั้งแต่เริ่มต้น ท่านทำการรบ ในสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมรภูมิเชียงตุง แล้วก็เข้าร่วมปฏิบัติการต่างๆอีกหลายครั้ง จนกระทั่งประสบความสำเร็จสูงสุด เป็นประธานองคมนตรี ในขณะที่ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ต่อเนื่องจากท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นั้น รัฐบาลของท่านก็ประกอบด้วยคนดีๆ คนมีความรู้ โดยท่านสามารถจะควบคุมได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าด้วยว่าผู้คนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน จะมาเกาะกลุ่มรวมกันเสมอ คนดีจะไม่มีในพรรคไอ้ตี เพราะไอ้ไต้พรรคไอ้ตีมีแต่คนอัปรี ขุนนางดีๆจะไม่มีในพรรคไอ้ทักกี้ เพราะไอ้ทักกี้มีแต่คนกังฉินทั้งสิ้น นั่นแหละเป็นไปตามหลักธรรมที่ว่าสมชีวิตธรรมสี่ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัว ชีวิตชุมชนสังคม หรือว่ากลุ่มต่างๆในประเทศชาติ ใช้หลักการนี้ ไปวัดไปประเมินได้ทั้งสิ้น สมชีวิตธรรมสี่มีความหมายว่าผู้คนที่คบหาใกล้ชิดสนิทสนมกัน จะต้องมีลักษณะเหมือนเหมือนกัน มิฉะนั้นจะคบหากันไม่ได้ ดังนั้นคนที่คบกับกังฉิน มันก็ต้องเป็นกังฉินทั้งนั้น คนที่คบกับตงฉิน ก็ต้องเป็นกงตงฉินทั้งนั้น ไม่ปะปนกัน ตงฉินไม่คบกังฉิน และกังฉินก็ไม่คบหาตงฉิน เพราะมันเกลียดชังคนละพันกับมัน ประกอบด้วยองค์ประกอบสี่ประการด้วยกัน ที่จะเป็นสมชีวิตธรรมสี่ นั่นก็คือประการแรก สมศรัทธา มีความเชื่อมั่นในศรัทธาในเรื่องเดียวกัน ผู้ที่เป็นเด็กแก๊งชั่ว ก็ศรัทธาในการกระทำชั่ว นึกว่าเท่ นึกว่าโก้ นึกว่าเก๋ ก็ไปเกาะกลุ่มกันมา ผู้ที่ศรัทธาในพุทธศาสนา ก็เกาะกลุ่มกันไปในพื้นที่ต่างๆที่มีการเรียนการสอนในวิชาอภิธรรม ไม่ว่าจะเป็นที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือว่าที่วัดมหาธาตุ วัดพุทธบูชา มูลนิธิวัดศรีสุดาราม ยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นต้น คนที่ไปสถานที่เหล่านี้ก็ต้องการมีความรู้ในเรื่องเดียวกัน คือเรื่องพุทธศาสนา เขาก็จะมีความศรัทธาแบบเดียวกัน นี่เป็นข้อแรก ข้อที่สอง สมาศีลา มีศีลเท่าๆกัน ถ้ามีศีลธรรมสูง ก็จะเป็นกลุ่มที่มีศีลธรรมสูงเหมือนกัน ถ้าเป็นคนที่มีศีลธรรมต่ำหรือไม่มีเลย ก็จะเป็นคนที่มีศีลธรรมต่ำและหรือไม่มีเลย จะมาเกาะกลุ่มกัน ประการที่สาม สมปัญญา มีปัญญาระดับใกล้ๆกัน ถ้าปัญญาแตกต่างกันมาก คุยกันไม่รู้เรื่อง ท่านจะอธิบายเรื่องความดีงาม เรื่องคุณธรรม เรื่องสัมมาคารวะ ให้กับเด็กสามกีบฟังเนี่ย มันไม่มีวันเข้าใจ เพราะว่าจิตมันต่ำเกินกว่าที่จะรับเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้ได้ นั่นก็คือสมศีลา และสุดท้ายสมจาคะ มีการบริจาคในการให้ทานเนี่ย เท่าเท่ากัน ใกล้เคียงกัน เกิดเป็นคนอันดับแรกเลย ที่เรียกว่าบุญสิกขา ก็คือทาน ศีล ภาวนา อันดับแรกถ้าจะพัฒนาตนเองได้ จะต้องรู้จักการให้ทานเสียก่อน ก็คือการแบ่งปัน การพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพื่อนสัตว์ และก็โลกนี้ให้มีสภาพดีขึ้นไปพร้อมๆกัน เรามีอะไรมากมาย ก็แบ่งไปให้คนอื่นเขา ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว เป็นการทำลายความตระหนี่ก่อนที่จะพัฒนาตนเองไปสู่ขั้นศีล ซึ่งสูงกว่านี้ คนที่ไม่รู้จักให้ทาน ไม่มีวันจะพัฒนาตนเองขึ้นไปได้ ดังนั้น สมชีวิตธรรมสี่จึงประกอบด้วย หนึ่ง สมศรัทธา สอง สมศีลา สาม สมปัญญา และสี่ สมจาคะ จากหลักนี้เองครับ ที่ตั้งแต่ต้นผมก็ชี้เห็นแล้วว่า การเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เขาไม่ปนกัน หมูก็เลี้ยงในฟาร์มหมู ไก่ก็เลี้ยงในฟาร์มไก่ แล้วก็ชี้เห็นว่าคนก็เหมือนกัน คนที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน จะไหลรวมไปเกาะกลุ่มกัน คนชั่วก็ไหลไปสู่กลุ่มคนชั่ว เหมือนกับบ่อขี้ในหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่าที่เขาต่อท่อลงมาสู่บ่อเกลอะ เพื่อนำไปทำเป็นแก๊สธรรมชาติ เรียกว่าแก๊สชีวภาพ ขี้ก็ไปรวมกับขี้ คนดีๆก็ไปรวมกับคนดีๆ เราเอาหลักนี้มาพิจารณา ใครก็ตามแต่ที่เราต้องการจะรู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือคนชั่ว เมื่อเรารู้จักเขาผิวผิวเผินๆ แต่เราสามารถจะนำหลักนี้ไปตัดสินเขาได้ โดยดูว่าเขาฝักใฝ่ใคร เขาคบหาใคร ถ้าคนคนนั้นเนี่ย ยกย่องนับถือไอ้ตี พรรคชั่วสามกีบ แสดงว่าเขาเป็นคนชั่วแน่นอน ไม่ต้องไปดูรู้จักอะไรเขามากมาย ดูที่ว่าเขาศรัทธาใคร คนที่ศรัทธาคนชั่วเป็นคนดีไปไม่ได้ ส่วนคนที่ศรัทธาคนดี ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ศรัทธาในหลวงรอเก้า ศรัทธาในปูชนียบุคคล มีสัมมาคารวะ เพื่อนฝูงของเขามีกิริยาวาจาเรียบร้อย อ่อนโยน คนนั้นเป็นคนดี แม้เราจะรู้จักเขาผิวเผินก็ตาม แต่เราสังเกตได้จากสังคมของเขา รัฐบาลก็เช่นกัน รัฐบาลชั่วก็จะแต่งตั้งรัฐมนตรีชั่ว เข้ามาในกลุ่มของตนเอง เช่นรัฐบาลไอ้ทักกี้ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร รัฐบาลดีก็จะหาแต่คนดีเข้ามาในกลุ่ม เช่นรัฐบาลของท่านเปรม รัฐบาลของท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เราสามารถจะนำธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ถ้าเรามีความเข้าใจรากก้นบึ้งของหลักธรรมเรื่องนั้นๆ ปัจจุบันนี้เรามีรัฐบาลที่ชักใยโดยกังฉิน ชั่วไอ้ทักกี้ ซึ่งก่อกรรมทำเข็ญให้กับประเทศชาติมานานหลายสิบปีเต็มที เมื่อเรารู้ว่าใครเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล เราจะต้องรู้ทันทีว่ารัฐบาลชุดนี้ชั่วหรือดี ตามหลักสมัติชีวิตธรรม สี่ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ